โอเค สวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ CS:GO Overwatch นะครับ อันนี้น่าจะเป็น part ที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่รู้ จำไม่ได้ดิไม่ใช่จำไม่รู้ <laughs> กูงงอะไรของกูเนี่ย โอเค อันนี้เหมือนมันจะมาคุม bot นะครับ เมื่อกี้โดนยิงตาย โอ้โห ยิงตรง mid ไปได้หนึ่งตัว นะครับผม ก็รู้สึกว่าจะหายไปนานนมนะฮะจนนมนี่เกือบยานเลยทีเดียว <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ย กูว่ามันยืนอึ้งอยู่ ผมว่าเมื่อกี้แม่ง lucky ว่ะมึงเชื่อกูไหม <laughs> ผมว่ามันยืนงงอยู่เฮ้ยกูทำได้ไงวะ แล้วมันโดน report ไปได้ไงเนี่ย งงทำเหี้ยอะไรมาเนี่ยวาดรูปเหรอ <laughs> เหี้ยดูชีวิตมันว่างเนี่ยดูมัน <laughs> ไอสัตว์ยิงกำแพงด้วยเอา เจ็ดแม่อ้าวแมนไอสัตว์ไม้กางเขน <laughs> อันนี้มาราวที่12ครับทะลุประตูเหรอปังเอายิงโดนเพื่อน <laughs> ไอสัตว์มันยิงโดนเพื่อนนี้ เอาไปยิงตรงเม็ดนี่จะกระอักเลือดกับเพื่อนอีกไหมเนี่ย อันนี้ นี่มันแก๊งบีฮอปหรือไง <laughs> ดูมันเล่นกันนี่อ่ะ ถามจริงๆเลยนะ มึง <laughs> ไอ้เหี้ยหัวกระเด็นเลยสัส กูสงสัยมากเลยมึงโดน report ไปได้ไงเนี่ยก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เอา เชี่ยมันโดน report ไปได้ไงวะกูฮะ <laughs> เอาเดินเลยเฉย <laughs> คือถ้าเป็น hack มันจะรู้แล้วเว้ยเช้าเมื่อกี้คงไม่โง่ปล่อยให้โดนยิงหรอกกูว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยหายมิดบานมาทำควยเลยของมัน <laughs> ดูเล่นๆมันมึนเอ้าวิ่งไปวิ่งมาอะไรของมันวะ เอาตายกูว่า <laughs> ไอ้เหี้ยมาทำควยเลยของมันเนี่ย พยายามเดินไปตรง mid กันนะครับผมตอนนี้ทำการเล็งที่ A short นะฮะแล้วก็โยน bomb ไปกับ tunnel นะครับผมเพื่อนก็ยิงต่อตรง mid ไปเรื่อยๆนะฮะไอ้นี่ก็ยังถือ Tec-9 เลงไปเลงมานะฮะเลงหน้าเพื่อนแทน <laughs> ชีวิตมึงว่างอ่ะไอ้แบบ ดูไม่มีเหี้ยอะไรทำกันแล้วเนี่ยมึงดูดิ มึงกูว่ามัน report กันเองแล้วเนี่ย ไม่น่าแบบไม่น่ามีสาระคลิปเนี้ย <laughs> ทำสตีนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอายังอีกดูมันย่องครับสายย่อง เอาแล้วบุกเข้า B แล้วเออ <laughs> ไม่ได้ทำหาอะไรเดินเป็นให้เขายิงกับบีฮอปเล่นดึงดึงดึง มึงให้กูดูอะไรเนี่ยฮะมึงให้กูดูอะไรเนี่ยโอวอตเนี่ยมึง report มาทำเพื่อฮะ หลักฐานไม่ชัดเจนเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันชัดเจนเนี่ย กูจะใส่ความไว้อยู่แล้วเนี่ยหลักฐานเพียงพอช่วยมองไม่เพียงพอไม่เพียงพอก่อกวนไหมผมว่ามันเล่นเอาหากันมากกว่าพวกเหี้ยนี่มันเก็บ funny moment เหรอวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราคนต่อไปเลยดีกว่าฮะ โอ้ หัวแตก แต่บ้านเลยหัวแตก ปากไอสัตว์ยังไม่โดนยังกูตกใจไปงั้นแหละเฮีย <laughs> เดี๋ยวไม่ได้อัดทันรถเข้าใจไหม ปากไอสัตว์ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโทษคนเดิมเพิ่มเติมกูหัวแตกรอบ ปากไอสัตว์แต่ยิงไม่โดนยัง เอาดิเอาดิเอาดิ เออ เอาดิว่าวไอสัตว์ว่าวว่าวแดกเอาว่าวอีกทีนึงไอ้เหี้ย โอ้ย มึงบวกกันสักทีเถอะแม่งเอ้ยกูรอตั้งนานเอาให้กูรอตั้งนานแล้วมึงยังยิงไม่โดนอย่างงี้นะมันไม่ใช่ มันได้อย่างนี้ แม่งเอ้ยรอเป็นปีเป็นชาติกว่าแม่งจะยิงกันไอสัตว์เอ้ยรอจะแบบหำเหี่ยว <laughs> โอ้ต้องวิ่งมายังไงเฮ้ยมัวแต่โดดหล่นไอ้บ้าเอาอะไรของมันเนี่ย กูรอตั้งนานมึงให้กูมาดูอะไรเนี่ยเฮ้ยมีติดสติกเกอร์รายการชายอยู่ที่ปากกระบอกปืนเนี่ยฮะ Smoke weed every day ไม่ใช่นะ โอ้ยย่า ลูกสโมกเลยว่า คนเอาอะยังเอาอะแต่ว่าเรียก sense game sense เรียก game sense แบบภาษาไทยก็สัญชาตญาณอะไม่ต้องกระแดะ <laughs> เอ้า ยังไงคนสุดท้าย เอาฮะจากนี้เขาจะเปิดมิดอีกหรือไม่ปากไอสัตว์เอ้ยไม่ตายแต่ยิงไม่โดนด้วยนะ ปาก <laughs> นี่สติกเกอร์ลายกัญชาที่ทำให้เขามีพลังนะ <laughs> ไอสัตว์ยิงโดนไอ้เหี้ยนี่ อันนั่นนั่นน่ะ ไอ้ timing ฮะ timing แล้วนั่นมาเปลี่ยนปืนพอดีโดนเลยฮะตัวนี่แตกเลย แม่ ไม่ธรรมดาตัวท้ายยูเอช็อตมันยิงทะลุประตูทำเหี้ยอะไรวะ จุดยุทธศาสตร์ถ้าจุดนี้เอา โอ้โหโอ้โห <laughs> ดูสเปรย์ดิเมื่อกี้ เอาซะพุนเลยนะ พื้นเนี่ยพุนเลยเฮ้ยผ่านมาสองคนนี่ให้กูดูอะไรเนี่ย คือแบบ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะ มันวิ่งหน้าตั้งมาถือบอม <laughs> แล้วมึงดูมันเหมือน <laughs> โอ๊ยชีวิตมึงนี่ว่างเนอะแม่งซื้อแต่ปืนพก <laughs> กระโดดหมุนทั้งเกมเลยไม่ได้ spin bot แบบยิง hack aimbot อย่างงี้ไม่ใช่นะเชี่ยแม่งหมุนเล่นเนี่ยสัส <laughs> พากูเวียนหัวด้วยเนี่ยไอชิบหาย มาดูมัน <laughs> ไอ้เหี้ยมันทำอะไรของมันเนี่ย คุยกูเวียนหัวไอ้เหี้ย ชีวิตกูเอาเข้าไปเอาให้อ้วกเลยสัตว์เย็ดแม่มึงเล่นมึงไม่เวียนหัวบ้างเหรอวะไอ้สัตว์มึงสงสารคนดูบ้างเหรอไอ้เหี้ยโอ๊ยไปดิ ไปเลย ลงไปเลย ปาแฟดลงไปด้วยนั่นแหละเต็ม <laughs> ไอ้สัตว์ ไอ้ปาแฟดอัด ไอ้ปาแฟดอัดหน้าเพื่อนไอ้ยิบหาย คนทุเรศทุรังทุเรียนเงาะลำไยไม่เพียงพอแต่สร้างปัญหานี่แม่งหมุนทั้งเกมไม่ทำเชี่ยอะไรเลย แม่งปาแฟดอัดหน้าเพื่อนอีกสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้ามีอะไรให้ติดตามกันต่อขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมและทุกคนครับจุ๊บๆนะจ๊ะอย่าลืมเก้าอี้